สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะรายงานข้อมูลของเงินประจำตำแหน่งของท่านนายกรัฐมนตรีและครม.ทยอยประกาศขอไม่รับเงินเดือน 3 เดือน เพื่อแก้สถานการณ์โควิด -19 วันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ 2564 ค่ะ วันนี้มีการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสคบ วันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้อำนวยการสคบ ได้ประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนื่องจากอยู่ในช่วงกักตัว 14 วัน โดยในช่วงหนึ่งของการประชุมนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศว่าจะขอไม่รับเงินเดือน 3 เดือน เพื่อใช้ประโยชน์สำหรับการแก้สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งในส่วนของเงินเดือนแต่ละตำแหน่งนั้นมีข้อมูลดังนี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ โดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 75,590 บาท อัตราประจำตำแหน่งอยู่ที่ 50,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 125,590 บาทค่ะ ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี อัตราเงินเดือน 74,240 บาท และอัตราเงินประจำตำแหน่ง 45,500 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 119,920 บาท ต่อมามาดูกันที่เงินเดือนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง หรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 73,240 บาท อัตราเงินประจำตำแหน่ง 42,500 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 115,740 บาท ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงนะคะ อัตราเงินเดือนอยู่ที่ 72,060 บาท อัตราเงินประจำตำแหน่ง 41,500 บาท รวมเป็นเงินเดือน 113,560 บาท ทั้งนี้ในส่วนเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ จันทร์โอชานะคะ ถ้าเรารวมทั้งหมด 3 เดือนเนี่ย จะเป็นเงินทั้งสิ้น 376,770 บาท แถมมีเงินประจำตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวม 3 เดือนอีก 347,220 บาท รวมทั้ง 2 ตำแหน่งก็เป็นเงินทั้งสิ้น 723,990 บาทค่ะ ตามที่ข่าวที่ท่านนายกขอประกาศไม่รับเงินเดือนตามข่าว นอกจากนี้นะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา และข้าราชการการเมือง ยังมีสิทธิประโยชน์ในด้านต่างๆ อีกมากมาย เช่น 1. สิทธิเบิกค่าใช้จ่ายการเดินทาง โดยสามารถเบิกเงินค่าเดินทางมาประชุมรัฐสภา สภาผู้แทนราษฎร หรือคณะกรรมาธิการ หากเป็นภาชนะส่วนตัว จะได้รับเงินชดเชยเป็นค่าพาหนะ ส่วนการโดยสารเครื่องบิน รถไฟ และรถยนต์ประจำทาง ก็จะได้รับใบเบิกทางเพื่อใช้ในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ยังสามารถเบิกเงินค่าเดินทางไปราชการต่างประเทศได้ แต่จะต้องได้รับอนุมัติเป็นหนังสือจากประธานรัฐสภา หรือประธานสภาผู้แทนราษฎร 2. สิทธิค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในสถานพยาบาลของทางราชการและเอกชน กรณีการรักษาพยาบาลผู้ป่วยใน ค่าห้องและค่าอาหารวันละ 4,000 บาท เบิกได้สูงสุด 31 วันต่อครั้ง ค่าห้อง ICU วันละ 10,000 บาท เบิกได้สูงสุด 7 วันต่อครั้ง ค่ารักษาพยาบาลทั่วไป 100,000 บาทต่อครั้ง เป็นต้น 3. เงินเบี้ยประชุม โดยถ้าเป็นประธานประชุมกรรมาธิการนะคะ ได้ครั้งละ 1,500 บาท ผู้เข้าร่วมประชุมกรรมาธิการได้ครั้งละ 1,200 บาท ส่วนประชุมอนุกรรมาธิการได้ครั้งละ 800 บาท จบไปแล้วนะคะกับข้อมูลเงินเดือนของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ พร้อมทั้งสวัสดิการ ท้ายนี้ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ